เคียงคุยข่าวครับ ครบจบรู้เรื่องวันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภารกิจการค้นหาคุณแตงโมนิดาหลังจากที่เจ้าตัวพลัดตกน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนนี้นะฮะ ตอนนี้เมื่อช่วงช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ หกโมงเศษๆต้องยุติการค้นหาชั่วคราวเนื่องจากเรือสัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นอุปสรรคต่อการค้นหา ถ้าย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มครับ มีคนแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย บอกว่ามีผู้หญิงตกน้ำเจ้าหน้าที่ก็ไปถึงก็พบว่ามีการขับเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยนะฮะช่วยค้นหาแล้วก็มีการตะโกนหาโมอยู่ไหนโมอยู่ไหนนี่นะฮะ คือมีรายงานแจ้งว่าคุณแตงโมนิดากับเพื่อนเนี่ยก็มาขับเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเจ้าตัวเนี่ยพลัดตกจากท้ายเรือจมสู่แม่น้ำเจ้าพระยา คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนตะโกนค้นหาว่ามีคนจมน้ำสูญหายก็เลยประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็มาถึงครับมีคุณบีมสรัญยูก็ช่วยค้นหาดึกๆหน่อยก็จะมีคุณเปิ้ลนาคอนมาขับเจ็ตสกีช่วยค้นหาคุณเปิ้ลนาคอนก็บอกว่าถ้าคุณแตงโมใส่ชูชีพเชื่อว่าน่าจะยังรอดปลอดภัย แต่ตอนนี้ก็ยังหวังว่ามีปาฏิหาริย์เจ้าตัวอาจจะขึ้นฝั่งแล้วก็ได้อาจจะจับทุ่นเอาไว้แล้วมีคนช่วยแล้วก็หมดแรงอ่อนเพลียเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีการติดต่อเจ้าหน้าที่ประสานกับทางครอบครัว ในขณะที่พี่ชายคุณแตงโมเดินทางมาถึงก็เป็นห่วงน้องสาวนะครับก็คาใจว่าเอ๊ะเพื่อนหายไปไหนแล้วมาอยู่ตรงนี้กันได้ยังไง ทางด้านคุณแม่ก็เดินทางมาถึงคุณแม่ก็บอกว่าเป็นห่วงลูกสาวมากจู่ๆก็นึกถึงลูกสาวคิดถึงลูกสาวขึ้นมาซะอย่างนั้น สักสี่ทุ่มเนี่ยอยากจะคุยกับลูกสาวพอรู้ข่าวก็เลยรีบเดินทางมา ด้วยความรักและความห่วงใยของคุณแม่นะครับคุณแม่บอกว่าคุณแตงโมเนี่ยว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเก่งตั้งแต่เด็กๆก็ยังเชื่อว่าจะรอดปลอดภัย การค้นหาเมื่อคืนนี้อุปสรรคสำคัญก็คือหนึ่งความมืด ความกว้างและความลึกของเจ้าพระยา จนกระทั่งถึงตอนรุ่งเช้าต้องยุติการค้นหาชั่วคราวเพราะว่าเรือเริ่มวิ่งเยอะขึ้นแล้วครับการค้นหาก็จะยากขึ้นตอนนี้เดี๋ยวต้องวางแผนใหม่แล้วก็จะลุยค้นหาต่อขอให้มีปาฏิหาริย์และคุณแตงโมปลอดภัยครับ